โปรยยาให้เป็นมหาสมุทร นางเมรีสิ้นแรงฤทธิ์ไม่สามารถจะข้ามมหาสมุทรได้ นางเฝ้ารำพันอ้อนวอนให้พระราชเสนกลับเมืองไปอยู่กับนาง แต่ม้าได้ทัดทานไว้ นางเมรีเศร้าโศกคร่ำครวญ กาลครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาลมีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อว่านนทเศรษฐี เขามีบ้านเรือนใหญ่โตและทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ไม่มีบุตรธิดาไว้คอยดูแลทรัพย์สินเหล่านั้นเลย วันหนึ่ง เขาไปนมัสการพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วนำกล้วย12ผลไปถวายพระพุทธองค์ เศรษฐีตั้งจิตอธิษฐานว่าด้วยอานิสงส์แห่งทานนี้ ขอให้เขามีบุตรหรือธิดาจำนวนเท่ากับกล้วยนั้น ต่อมาไม่นาน ภรรยาของเศรษฐีก็ตั้งครรภ์และให้กำเนิดลูกสาวทั้ง12คน โดยน้องสาวคนเล็กสุดมีชื่อว่าเผา ซึ่งมีความสวยและฉลาดกว่าใครทั้งหมด อย่างไรก็ตาม หลังจากคลอดลูกสาวทั้ง12คนแล้ว โชคชะตาของท่านเศรษฐีและภรรยาก็เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ ทั้งคู่กลับยากจนลงทุกๆวัน การค้าขายก็ไม่ค่อยดี ในขณะที่ลูกสาวก็กินจุขึ้นเรื่อยๆ และไม่สามารถแก้ปัญหาความขาดแคลนอาหารเลี้ยงดูบุตรสาวได้ เศรษฐีจึงตัดสินใจขายบ้าน เพื่อเอาเงินมาซื้ออาหารเลี้ยงลูกๆ จากที่ร่ำรวยก็กลับกลายเป็นคนจน ถึงแม้ว่าเขาจะรักบุตรสาวมาก แต่ก็สุดที่จะทนต่อสภาพเช่นนี้ได้ ดังนั้นเขาจึงคิดแผนการที่จะนำบุตรสาวของตนไปปล่อยในป่า ท่ามกลางเสียงคัดค้านจากภรรยา นนทเศรษฐีนำบุตรสาวของตนขึ้นเกวียนพาออกไปในป่า ก่อนที่จะจากมา เขาก็เก็บผลไม้ไว้มากมายเพื่อให้ลูกๆได้กินกัน แล้วปล่อยให้ทั้งหมดวิ่งเล่นอยู่ในที่แห่งนั้น ในขณะที่เด็กๆเพลิดเพลินอยู่กับการเล่นนั้น เขาก็แอบกลับมาบ้านแต่เพียงลำพัง หลังจากเหน็ดเหนื่อยกับการเล่น พี่น้องทั้ง12คนก็มองหาบิดาของตน เมื่อไม่เห็นบิดาอยู่บริเวณนั้น พวกเขาก็ร้องไห้กันกระจองงองแงง แต่เผาไม่รู้สึกตื่นเต้นตกใจอะไร นางปลอบพวกพี่ๆ และบอกว่าตนสามารถจำทางกลับบ้านได้ ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เผาก็สามารถพาพวกพี่ๆ กลับมาถึงบ้านได้ ทันทีที่มาถึงบ้าน พวกเด็กๆก็หาของกินในครัว เพราะว่าเหน็ดเหนื่อยมาจากการเดินทางไกล สองสามีภรรยาก็ทั้งดีใจและเสียใจปนกัน ที่ดีใจเพราะเห็นบุตรสาวของตนยังมีชีวิตอยู่ และที่เสียใจก็เพราะต้องเผชิญกับความยากลำบากแบบเดิมๆอีก ครั้นรุ่งสางผู้เป็นบิดาก็คิดถึงแผนการที่จะเอาบุตรสาวไปปล่อยอีก ครั้งนี้เขาพาลูกๆไปยังป่าลึก และใช้หนทางที่คดเคี้ยวมาก จนยากที่จะจำได้ เมื่อรู้ว่าบิดาตนหายไปแล้ว พี่น้องทั้ง 12 คนก็หลงอยู่ในป่า ซึ่งใกล้กับบริเวณครอบครอง โดยนางยักขินีไม้ชื่อว่าสันธมาลา บางก็ว่าชื่อว่านางยักษ์สันตรา สามีของนางที่ตายไปเป็นพญายักษ์ชื่อว่าท้าวสักกะ ทันทีที่ได้เห็นพวกเด็กๆ นางยักษ์ผู้ไม่มีบุตรธิดาก็นึกรักพี่น้องทั้ง 12 คนขึ้นมาทันที และต้องการเลี้ยงดูอย่างน้องสาวหรือลูกสาวของตนก็ได้ แต่นางยักษ์ก็มีเจตนาเคลือบแฝงในการอุ้มชูพวกเด็กๆเหล่านั้นด้วยเหมือนกัน เพราะนางยักษ์เองต้องการนัยน์ตาของเด็กๆ ไว้ผสมทำยาอายุวัฒนะกินด้วย ทันใดนั้น นางก็แปลงร่างเป็นหญิงสาว รูปร่างสวยงาม เพื่อไม่ให้เด็กๆตกใจกลัว หลังจากทำความคุ้นเคยกับเด็กๆแล้ว นางก็ชวนให้พวกเขาไปอยู่ในวังของตน ที่เมืองคชบุรี ซึ่งมีของกินมากมาย เด็กๆมีความยินดีมาก ที่ได้ยินเช่นนั้น และตกลงที่จะไปอยู่กับนางยักษ์ ผู้ซึ่งส่งข่าวไปยังชาวเมืองของนาง ให้แปลงกายเป็นมนุษย์ เพื่อว่าธิดาบุญธรรมของตนจะได้ไม่ตกใจกลัว นับแต่นั้นมาพี่น้องทั้ง 12 คนก็อยู่กับนางยักษ์อย่างมีความสุขจนถึงวัยสาว วันหนึ่ง ในขณะที่พี่สาวคนโตกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการชื่นชมความสวยงามของดอกไม้อยู่นั้น นางก็เดินทางไกลออกไป ไปยังถึงบริเวณหวงห้าม ซึ่งนางยักษ์สันธมาลากำลังกินเนื้อมนุษย์อยู่ นางเห็นเหตุการณ์เข้าโดยบังเอิญ และยังได้เห็นคนถูกจับมาขังไว้เป็นจำนวนมากอีกด้วย นางก็รู้ได้ทันทีว่าผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำชูพวกตนนั้น แท้ที่จริงแล้วเป็นยักษ์ในร่างแปลงของหญิงสาวผู้เลอโฉม แล้วนางก็บอกให้น้องๆของนางทราบ เมื่อรู้เช่นนั้น พี่น้องทั้ง 12 คนก็ตกใจกลัว จึงเตรียมแผนหนีออกจากเมืองยักษ์ แต่ก่อนที่จะหนีนางยักษ์ พวกเขาได้ช่วยปล่อยคนทั้งหมดที่นางยักษ์จับมาขังไว้เป็นอาหาร แล้วก็เข้าไปซ่อนตัวในพุ่มไม้ ซึ่งก็ยังไม่ปลอดภัย เพราะนางยักษ์ทำการค้นหาแบบพลิกแผ่นดิน โชคดีที่รุกขเทวดาและสัตว์อื่นๆเข้ามาช่วย นางยักษ์หาพี่น้องทั้งหมดไม่พบ แต่นางยักษ์ก็ยังไม่ละความพยายาม ในเวลาเดียวกัน ขณะที่พระฤาษีกำลังเข้าฌานอยู่นั้น ก็ได้เห็นเหตุการณ์ และรู้สึกสงสารพี่น้องผู้น่าสงสารเหล่านั้น ท่านจึงดลบันดาลให้นางยักษ์ไปค้นหาทางอื่น และก็ยกเลิกการค้นหาไปในที่สุด และแล้วพระฤาษีก็บอกหญิงสาวเหล่านั้นว่า เหตุที่พวกนางต้องเผชิญกับความทุกข์ยากเช่นนี้ ก็เพราะว่าเมื่อชาติที่แล้ว พวกนางได้นำลูกสุนัขไปปล่อยทิ้งไว้ในป่า ดังนั้นเวรกรรมจึงตามพวกนางมาทันในชาตินี้ ต้องชดใช้จนกว่าจะครบ500ชาติจึงจะหมดเวรกรรม หลังจากอำลาพระฤาษีแล้ว นางทั้ง12ก็ออกเดินทางต่อ และไปถึงสระน้ำแห่งหนึ่งในเมืองกุตตานคร ซึ่งปกครองโดยพระเจ้ารณสิทธิราช ทุกวันจะมีนางค่อมทาสี แบกหม้อน้ำทองคำมาตักน้ำไปให้พระราชาสงฆ์ในขณะเตรียมที่จะตักน้ำจากสระ นางค่อมเหลือบไปเห็นเงาเหล่าหญิงสาวหน้าตาสวยคล้ายกับนางฟ้า นางเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเงาของตน แต่เมื่อพี่น้องทั้ง12หัวเราะเยาะนาง นางก็แหงนหน้าขึ้นดู แล้วก็เห็นเหล่าหญิงสาวอยู่บนต้นไทร นางคิดว่าหญิงเหล่านั้นเป็นนางฟ้า จึงรีบไปกราบทูลให้พระราชาทรงทราบ และแล้วพระราชาก็รีบเสด็จมายังสระน้ำในทันที เมื่อได้เห็นพี่น้องทั้ง12คน พระราชาก็ทรงตกตะลึงในความงามของพวกนาง และสอบถามว่าเป็นใครมาจากไหน เมื่อได้รับการกราบทูลให้ทรงทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว พระราชาจึงรับสั่งให้นางลงมา และให้ไปอยู่ในวังของพระองค์ และพระราชาก็ทรงแต่งตั้งให้พวกนางทั้งหมดเป็นพระมเหสีของพระองค์ และเนื่องจากนางมีชีวิตอยู่ในวังอย่างสุขสบายในฐานะพระมเหสี ตอนนี้พวกนางก็เลยคิดถึงบิดามารดาของตนบ้าง ดังนั้นนางทั้ง12จึงทูลขอพระบรมราชานุญาตจากพระราชานำบิดามารดาของตนมาอยู่เสียด้วยในวัง พระราชาก็ทรงอนุญาต สองสามีภรรยาผู้น่าสงสารดีใจยิ่งนัก ที่ได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากับบุตรสาวอีกครั้ง หลังจากที่พลัดพรากจากกันไปเสียนาน ในขณะเดียวกัน นางยักษ์สันธมาลาก็ได้ธิดาบุญธรรมชื่อว่าเมรี ซึ่งท้าวปทุมราชได้มอบนางเมรีบุตรสาวของตนให้นางยักษ์สันธมาลาเลี้ยงดู ต่อมานางยักษ์สันธมาลาได้ข่าวว่านาง12ไปได้ดีมีความสุข ก็เกิดความอิจฉาริษยาและเครียดแค้นมาก นางจึงตามนาง12มายังเมืองกุตตานนคร และรอหญิงค่อมอยู่ที่ต้นไทรที่สระน้ำ ซึ่งนางจะต้องมานำน้ำไปให้พระราชาทรงเหมือนอย่างปกติ แล้วนางสันธมาลาจึงแปลงร่างเป็นหญิงสาวมีหน้าตาสวยงามกว่านาง12มาก เมื่อได้เห็นหญิงสาวผู้สวยที่สุด นางคอมก็รีบไปกราบทูลพระราชา ผู้ซึ่งเสด็จมาทอดพระเนตร ก็ตกตะลึงในความงามของนาง พระราชาจึงนำนางเข้าวัง และทรงแต่งตั้งให้นางเป็นพระมเหสีองค์ใหม่ และนางก็เป็นพระมเหสีที่โปรดปรานของพระราชาในทันที นับจากนั้นมานาง12ก็ประสบเคราะห์กรรมอย่างแสนสาหัส เพราะนางยักษ์ใช้มนต์สะกดให้พระราชาหลงรักนาง จนกระทั่งอยู่ภายใต้อำนาจของนาง นางแกล้งป่วยและต้องการในตาของนาง12มาทำยา พระราชาก็ทรงรับสั่งให้นาง12เข้าเฝ้า แล้วให้ควักดวงตาของนาง12ออก แต่เผาโชคดีกว่าพี่สาวคนอื่นๆ เพราะพระองค์อนุญาตให้นางเหลือดวงตาไว้ข้างหนึ่ง หลังจากรับสั่งให้ควักดวงตาของนาง12ออกแล้ว พระราชาก็รับสั่งให้นำอดีตพระมเหสีของพระองค์ไปขังไว้ในอุโมงค์ ซึ่งทั้งหมดต้องประสบความทุกข์ทรมานอย่างน่าสมเพชเวทนา ในขณะเดียวกัน หลังจากได้ดวงตาของนาง12แล้ว นางยักษ์สันธมาลาก็ส่งดวงตาทั้งหมดไปให้ธิดาบุญธรรมของนางเก็บไว้ ในเวลาต่อมา พี่น้องทั้งหมดยกเว้นเผ่าก็ตั้งครรภ์ พระอินทร์ทราบว่านาง12ได้รับความทุกข์ทรมานมาก และไม่มีใครดูแล จึงรับสั่งให้เทวดาลงไปเกิดเป็นลูกของน้องคนสุดท้อง โดยเหตุนั้นเผ่าจึงตั้งครรภ์ นางยักษ์สั่งให้ทหารของตนเฝ้าอุโมงค์ไว้ เพื่อไม่ให้ใครแอบช่วยเหลือนาง12ได้ กล่าวกันว่าสาเหตุที่นาง12ต้องได้รับความทุกข์เช่นนี้ ก็เพราะเมื่อชาติที่แล้ว ในขณะเล่นอยู่ริมน้ำ พวกนางจับปลามา12ตัว แล้วใช้เหล็กแหลมทิ่มในตาทั้งสองข้างของปลาเหล่านั้น แล้วก็ปล่อยลงในแม่น้ำ แต่ว่าเผาเองทิ่มแทงเพียงตาข้างเดียวของปลาที่ตนจับได้ ดังนั้นนางจึงไม่ถูกควักดวงตาทั้งสองข้าง เผาจึงเหลือดวงตาหนึ่งข้างเอาไว้คอยช่วยเหลือพี่ๆตอนอยู่ในถ้ำ ต่อมาพี่น้องทั้งหมดยกเว้นเผาก็คลอดลูกออกมา ซึ่งถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆทันที และแจกแบ่งกันกินเป็นอาหาร เนื่องจากพวกนางถูกทรมานด้วยความหิวมาก จนกระทั่งต้องกินลูกของพวกตน แต่ถึงอย่างไรเผาก็ไม่ยอมกินเนื้อทารกที่ได้รับแบ่งนั้น ทุกครั้งที่นางได้ส่วนแบ่ง นางก็จะนำไปซ่อนไว้ ดังนั้นเมื่อถึงคราวที่นางคลอดลูกบ้าง พี่ๆของนางก็จะได้ไม่ฆ่าลูกของตน ดังนั้นนางจึงนำเนื้อทารกที่ซ่อนไว้มาแบ่งให้พวกพี่ๆแทน การทำเช่นนี้จึงไม่ทำให้พวกพี่ๆของตนสงสัยในเจตนาของนางที่ต้องการเลี้ยงลูกไว้ แล้วเผาก็ตั้งชื่อลูกว่ารถเสน รถเสนเป็นเด็กที่มีความกตัญญูต่อแม่และก็ป้าป้า วันหนึ่งได้แอบหลบหนีออกจากอุโมงค์มาหาข้าวกับน้ำไปให้แม่กับป้ากิน พระอินทร์ทราบเรื่องนาง12ถูกทรมานจึงมาช่วยด้วยแปลงกายเป็นไก่มาหากินอยู่หน้าอุโมงค์ พระรถเสนเลี้ยงไก่พระอินทร์และนำไก่มาท้าชนพนันกับชาวบ้านก็ได้ชัยชนะทุกครั้งแลกเป็นข้าวอาหารมาเลี้ยงแม่และป้าป้าจนมีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่ว ความทราบถึงพระราชบิดาของพระรถเสนพระองค์ทรงทราบความจริงว่าพระรถเสนเป็นพระโอรส นางยักษ์สันธมาลาทราบเรื่องจึงคิดจะกำจัดพระรถเสนโดยให้พระรถเสนเดินทางไปยังเมืองยักษ์เพื่อไปนำมะม่วงไม่รู้หาวมะนาวไม่รู้โห่มาเป็นเครื่องยารักษานาง นางยักษ์สันธมาลาเขียนสารให้พระรถเสนถือไปหานางเมรีโดยเขียนสั่งว่า ถึงกลางวันให้ฆ่ากลางวันถึงกลางคืนให้ฆ่ากลางคืน เมื่อพระรถเสนเดินทางมาถึงอาสมพระฤาษีก็ขอหยุดพักหลับนอน พระฤาษีผู้มีญาณพิเศษทราบเหตุการณ์จึงแอบแก้ข้อความในจดหมายที่เรียกว่าฤาษีแปลงสารเสียใหม่ว่าถึงกลางวันให้แต่งกลางวันถึงกลางคืนให้แต่งกลางคืน เมื่อพระรถเสนเดินทางไปถึงเมืองยักษ์ก็พบกับนางเมรี พระองค์ทรงนำสารมอบให้แด่นางเมรี เพื่อที่จะได้ขอมะม่วงไม่รู้หาว มะนาวไม่รู้โห่ นางเมรีทราบเรื่องราวตามสาร ก็ทำตามคำสั่งแม่ทุกประการ คืออภิเษกสมรส และยกเมืองให้พระรถเสนครอง พระรถเสนอยู่ในเมืองยักษ์ด้วยความสุข แต่ถึงกระนั้น พระองค์ก็ยังระลึกถึงมารดาและป้าของพระองค์ จึงคิดหาอุบายโดยการจัดเลี้ยงสุราอาหาร นางเมรีเมามายและหลอกถามถึงหอดวงตาของนาง12 อีกทั้งกล่องบรรจุดวงใจของนางยักษ์สันทมารา นางเมรีก็พูดด้วยความมึนเมาบอกเรื่องราวและที่เก็บสิ่งของสำคัญ ตลอดจนยาวิเศษขนานต่างๆ แก่พระรถเสนจนหมดสิ้น พระรถเสนจึงนำกล่องดวงใจ หอดวงตา และยารักษารวมทั้งยาวิเศษที่โปรยเป็นภูเขาเป็นไฟ เป็นมหาสมุทรติดตัวหนีออกจากเมืองไป ครั้นเมื่อนางเมรีหายจากความมึนเมาไม่เห็นพระรถเสนนางจึงรู้ว่าพระรถเสนหนีไปแล้ว นางกับเสนายักษ์ได้ออกติดตามพระรถเสนด้วยความรัก พระรถเสนควบม้าหนีมา แต่นางเมรีก็ตามทัน พระรถเสนโปรยยาให้เป็นมหาสมุทร นางเมรีสิ้นแรงฤทธิ์ไม่สามารถจะข้ามมหาสมุทรได้ นางเฝ้ารำพันอ้อนวอนให้พระรถเสนกลับเมืองไปอยู่กับนาง แต่ม้าได้ทัดทานไว้ นางเมรีเศร้าโศกคร่ำครวญจนดวงใจแตกสิ้นสลาย พระรถเสนกล่าวขอโทษต่อหน้าศพนาง แล้วให้เสนายักษ์นำศพนางกลับเมือง ในที่สุดพระรถเสนก็ตัดใจกลับเมืองไปช่วยมารดาและบรรดาป้าป้า เมื่อพระรถเสนกลับมาแล้ว ได้นำดวงตามารดาและป้าป้าพร้อมกับยารักษาจนสามารถมองเห็นได้ทั้ง12นาง พระรถเสนเข้าเฝ้าพระราชบิดา พร้อมกับทูลว่านางสันธมาลาเป็นยักษ์ นางสันธมาลารู้เรื่องจึงแปลงกายเป็นยักษ์หวังจะฆ่าพระรถเสนเสีย แต่พระรถเสนต่อสู้กับนางสันธมาลา และทำลายกล่องดวงใจของนางจนสิ้นใจตาย พระราชบิดาก็ง้องอนนางทั้ง12พร้อมขอโทษที่พระองค์ลงทัณฑ์นาง เพราะความมัวเมาในเสน่ห์มารยาของนางยักษินี ในที่สุดทั้งหมดก็ครองเมืองอย่างมีความสุขตลอดมา ขอขอบพระคุณทุกการรับชมในวันนี้เล่าเรื่องร้อยตำนาน by NJ ขอลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ